บ้านฮาเฮ ตอนโคมไฟติดผนังราคาประหยัด
เอาล่ะขั้นตอนต่อไปเราจะทำอะไรกันดีกระป๋องนมมันจะเป็นโคมไฟได้ยังไง
เดี๋ยวจัดให้ดูแต่ว่าตอนนี้มาทายคำถามกันดีกว่าศิลปินคนไหนมีขนมติดตัวตลอดเวลา
ไอซ์สลันยู
ผิดนิโคมีโอโจศิลปินคนไหนที่เสื้อขาวตลอดเวลา
มาช่า
ผิดนิโคมีโอโม
ทุยมีอีกแล้วเหรอ
ศิลปินคนไหนชอบกินขนมจุ่มนม
ยายาหญิง
ผิดนิโคโอริโอ
ทุยมีอีกแล้วเหรอตอบเลยแล้วกันนิโคข้อต่อไป
ไม่มีแล้วพอแกแพ้ไปเลยเอาเชือกป่านที่มีเนี่ยไปผูกเนี่ยกับกระป๋องนะแล้วก็ผูกไม้แขวนเสื้อไม่หนีบหนีบปมไว้ไปปฏิบัติ
โหใช้หลายอย่างใครจะจำได้น้องแอมจำได้ใช่ไหมคะงั้นน้องแอมช่วยพี่ทำหน่อยแล้วกันนะคะ
เฮ้ยตัวเองอะทำ
อืมเราช่วยกันทำดีกว่านะ
อย่างนี้นะคะพี่คิว
เสร็จเรียบร้อย
อืมมันก็สวยดีนะคะแต่ว่าแอมยังดูไม่ออกเลยค่ะว่ามันจะเป็นโคมไฟได้ยังไง
อ่าอดใจรออีกแป๊บเดียวนะจ๊ะแต่ว่าตอนนี้คิวจัดการเอาไปแขวนที่ผนังไว้ก่อนเลย
ใช้แล้วใช้อีกเอาเข้าไปสิ
ทีนี้นะจ๊ะอย่างที่เห็นตอนนี้เนี่ยเราก็มีเทียนหอมอยู่
อืม
เดี๋ยวเราเนี่ยก็เอาเทียนหอมเนี่ยไปใส่ไว้แต่ละกระป๋องแล้วก็จุดให้เรียบร้อยเท่านี้เนี่ยก็จะเป็นที่ใส่เทียนห้อยสวยงามแล้วก็มีกลิ่นหอมด้วย
เอ้ย
แล้วเกิดแอมอยากจะทำเพิ่มนะก็รู้วิธีทำเองแล้วใช่ไหมไม่ยากเลยก็ไปทำที่บ้านนะ
อื ม ใช่นะครับแต่ว่าน้องแอมได้รู้สิ่งที่อยากรู้ไปแล้วพี่มีเรื่องอยากจะถามแอมเหมือนกัน
อืม อะไรอ่ะ
นมน้องแอมอะเท่าไหร่
เฮ้ย
พี่คิว
โอ้โหโจ๋ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย
เฮ้ยผู้หญิงสมัยนี้ใจยากนะ
ทำไมอ่ะ
ผมอยากจะถามว่านมมาซื้อมากระป๋องเท่าไหร่ดูกระป๋องมันสวยดี
แล้วแกไม่ถามแบบนี้แต่แรกเนี่ย โอ้ทะลึ่งลามกจริงแกแล้วตรงเขาบอกว่าใช่ไหม